ไปแล้วไปแล้ว อืมนะครับยามเย็นๆก็จะมีเพื่อนๆออกมาเดินเยอะแยะเลยนะครับออกมาอาบน้ำบ้างออกมาเดินเล่นบ้างเนี่ยนะครับยามเย็นๆ สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะ พา น้องสาวไปเดินเล่นอีกเช่นเคยนะครับ นี่นะครับผมน้องสาวของเรา พอตอนรับ เอฟ ซี เสร็จก็ออกมาเดินเล่นนะครับนี่ เอฟ ซี มาหานะครับ ส่วนพี่ดาวยังไม่ได้เดินนะพี่ดาวจะเดิน รอเดินต่อไปนะครับ เพราะว่าวันนี้ ผลไม้อ่าโรงเรียนเรายังไม่ปิดนะครับก็เลยยังไม่ได้มาเดินพร้อมกันนะครับวันนี้ ให้ปินไปนั่งหลังมา มาปินไปนั่งหลังเดี๋ยวพี่ปื้มจัดการเองไป
ไป
อืม พาจอจอไปเดินชิวๆครับ บรรยากาศยามเย็นตอนนี้น่าจะห้าโมงแล้วนะครับห้าโมงแล้ว วันนี้โรงเรียนปิดช้านะครับ <laughs> ก็เลยได้ออกมาช้า นิ่งมากเลยวันนี้ พูดว่านิ่งทีไรแล้วบันเทิงตลอดนะ นี่ ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศ วันนี้ฝนฝนตกประมาณ ห้านาทีนะครับวันนี้ก็เลยเหมือนจะมีเหมือนมีรอยฝนนะครับนี่ ฝนตกแค่ห้านาทีนะครับโอ้ย ตกแต่ย่าหมอขยะไปถิ่มมือแล้วลุงเนาะ ตกนิดเดียวนะครับ ตกมาหยอก
รอด้วย
ทำไม โอเค นี่นะครับ
เอาดาว
ดาว เดี๋ยวน้องดาวจะมาเดินด้วยว่างั้นโรงเรียนน่าจะปิดแล้วนะครับน้องดาวเลยจะมาเดินด้วยนะครับ ถ้างั้นเราก็ รอน้องดาวสักพักนะครับ เดี๋ยวรอตรงนี้แหละ อยู่บ้านรออยู่ ข้างบ้านนะมีบ้านอยู่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นโรงช้าง จำชื่อไม่ได้เนาะชื่อพังอะไรนี่แหละนะครับ <laughs> มาปล้นปล้นปล้นหญ้าเขาก่อนนะ นี่ก็จะเดินรออยู่ตรงนี้นะครับ ดูจอจอ ตัวโตมากนะครับ นี่ รอพี่ดาวอยู่นู้นเห็นพี่ดาวไหมครับมา ซูมพี่ดาวอาบน้ำอยู่นะ <laughs> ก็เลยอาบน้ำให้พี่ดาวอยู่ รอพี่ดาวสักแป๊บนะครับผมพี่ดาวมานะครับ จนเจ้ายืนรอเด้อเจ้าบอกรอไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วอยากไปเดินเล่นแล้ว <laughs> ดูนี่ก็จะเป็นบรรยากาศวันนี้ เหมือนจะค่ำช้าหน่อยนะครับความจริงห้าโมงน่าจะมืดกว่านี้แล้วทุกวันนะวันนี้อากาศเหมือนจะแดดเยอะหน่อยนะครับ
อะไรนะเขาเรียกอะไร
มาแล้วครับมาแล
แป๊บนึงนะหนูหนูใส่มาตร้ฐานก่อน
ว ตอนนี้ น้องดาวกำลังจะออกเดินทางนะครับจันเจ้าเลยมารอที่บ้านเลยนุ่น <laughs> เจ้ากับแม่แป้งบุกกอไผ่อยู่นะครับ บุกกอไผ่อยู่เราอาจจะถ่ายไม่จบนะครับก็ เพราะว่าน้องฟางไลฟ์อยู่นะครับทางต่อต่อแม่แม่สามารถไปรับชมได้เด้อวันหลังนะครับช่วง วันหลังต่อไปช่วงน้องดาวเดินน้องจันเจ้าเดินจะเป็นพี่น้องฟางนะครับไลฟ์ต่อต่อให้แม่แม่ฟรีชมกันนะครับ TikTok นะครับ TikTok นะครับช่วง ยามเย็นช่วงเดินจะเป็นน้องฟางไลฟ์ TikTok แล้วนะครับ ก็ไปชมยาวๆได้นะแม่ๆช่วงสี่ห้าโมงเย็นนะครับแล้วแต่วันเวลาไม่เท่ากันนะครับ วันนี้น้องปินก็จะ ก็จะขึ้นอ่า ขึ้นพี่ดาวนะขึ้นพี่ดาว <laughs> ไปเดินเล่นนะครับชิวๆนะครับ อืม เราน่าจะถ่ายถ่ายได้ออกไปไม่ไกลมากนะครับ มามาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นะครับเดี๋ยวรอพ่อเลิน รัดเชือกอีกเส้นหนึ่งก็จะได้เวลาออกเดินเล่นแล้วนะครับน้องฟางก็จะไปไลฟ์ต่อๆให้แม่แม่ เอฟ ซี ชมนะครับชมสดๆกันเลยนะครับทาง TikTok ครับ ผมก็จะถ่ายเก็บไว้นิดๆหน่อยๆเอาไว้ลงให้แม่ชมนะครับ <laughs> ถ้าอยากชมยาวๆเจอกันที่ TikTok น้องดาวเลยนะครับ TikTok ชื่อชื่อช้างพายดาวมงคลนะครับมีช้างด้วยนะครับ TikTok น้องดาวนะครับ มีคำว่าช้างด้วย TikTok ช้างพายดาวมงคล ไปเลยไปเลย ได้เวลาแล้วนะครับ หันหน้าออกมาแล้วนะครับจอจอ <laughs> นี่ ก็น้องปินก็น้ำหนักน้ำหนักไม่เยอะนะครับแม่แม่ก็ได้ฝึกน้องดาวไปในตัวด้วยนะครับแม่แม่สีก็น้ำหนักสูสีลุงดำนี่แหละครับ ปกตินะครับได้ฝึกน้องดาวไปด้วยไม่ได้ใส่ทุกวันนะครับแม่แม่ก็อาทิตย์หนึ่งใส่วันหนึ่งประมาณนี้นะครับ พอว่าได้ฝึกน้องไปนะครับเพราะว่าเราไปฝึกตอนโตมันก็ดัดยากนะครับไม้แก่ดัดยากไม้อ่อนดัดง่ายนะครับก็ดัดไปเรื่อยๆนะครับแม่แม่ ไม่หักโหมไม่อะไรนะครับชิวๆดูสามแม่ลูก ดูสามแม่ลูก <laughs> แย่งกล้วยสรุปแม่แป้งได้กินโอ้ สรุปแม่แป้งได้กินนะครับ ไปแล้วไปแล้ว อืมนะครับยามเย็นๆก็จะมีเพื่อนๆออกมาเดินเยอะแยะเลยนะครับออกมาอาบน้ำบ้างออกมาเดินเล่นบ้างเนี่ยนะครับยามเย็นๆ เป็นบรรยากาศของหมู่บ้านช้างของเรานะครับแม่แม่พีอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็เชิญยามเย็นนะครับมาจอดรถ แถวนี้จอดรถแถวสวนสาธารณะยืนดูพี่ๆเพื่อนๆช้างได้ รถล้าง ไปอันนี้เป็นทางที่เขาใช้สัญจรกันเยอะนะครับรถก็จะเยอะหน่อย อืมใกล้จะถึงทางเล็กแล้ว
มันมีคุยคุยน้ำเลยสิต่อต่อ ไป
ป้าออกนะ
ปกป้องน้อง ขึ้นบ่ขึ้นบ่พี่ตุ่ม
ไปแล้วครับไปแล้วเราก็จะถ่ายประมาณนี้นะครับแม่แม่ถ่ายออกไปสักนิดสักหน่อยนะครับแม่แม่อยากไปรับชมเต็มๆก็ทาง TikTok น้องฟางเลยนะครับ TikTok TikTok น้องดาวนะครับช่องใหญ่เลย TikTok ใหญ่ อืม ดูพี่ดาวสุดยอดเลยเท่มากเลย <laughs> นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพังจันเจ้า by ปลื้มปอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้ประมาณนี้นะครับแม่แม่ บรรยากาศชิวๆ <laughs> สวัสดีครับผมบ๊ายบายเอาให้ดูน้องดาวก่อน นี่ ยังไงครับหล่อมากเลย